นี้
วิสุดหล่อที่สุดเลย
เครื่องดื่มสุราทำให้คน มึนเมาและละหมาดกลางถนนนะคะ อยากกินอยากกิน นี่พี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยแฮนแน่
อ้าวเกิดการชิง
พี่หน่อยบอกว่าถ้าอัดวิดีโอแล้วจะตัดแว่นให้เราฟรีหนึ่งอัน แล้วก็เละอาบน้ำ
เนี่ย บอกไม่ต้อง
แล้วก็
บอกไม่ต้องมาตัด ทำ ซับตัวเองน่ะให้มันเป็นล้าน คนข้างหลังเขาจะได้สบายใจ
ทำ ทำซับตัวเองซับไตเติลนะคะ เวลาพูด เราลืมค่ะ เราลืม เราลืม พี่วาดค่ะ พี่วาดวาสนา
ข้าวขาหมูค่ะ
กับน้องอะไร อันนี้น้องอะไร
น้องข้าวแก๊บค่ะ
ข้าวแก๊บเหรอผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
กินข้าวขาหมานะคะ ก็คือหมาแถวนี้ค่ะ ก็คือคือหมาแถวนี้ที่เลี้ยงไว้นะคะ นี่ อันนี้นานๆไปก็จะโดนไปทำข้าวขาหมานะคะ อันอันนี้พี่เล็กค่ะ แฟนพี่ฝน bye bye คือไปซ้ำมึงอะไป ไปไป สอง แล้วแล้วหลานเราหายไปไหนพัดนิด
คือที่บ้านนะคะ ที่นี่เราก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
คือที่บ้านเราไม่มีที่ตากผ้าแล้วก็มาตากผ้าบ้านคนอื่นเขา ที่บ้านเราก็
อันนี้จะเป็นสระส่วนตัว
เป็นสระส่วนรวมซะมากกว่าไม่ส่วนตัวนะคะ ที่เหลืองๆนี่ไม่ใช่ว่าคนเล่นเยอะไม่ใช่ คือพื้นข้างล่างนี่เราทาสีเหลือง ฟ้าฟ้ายิ้มให้กล้องหน่อย น้อง